10 วิธีเพิ่มเงินในบัญชี แม้กำลังหลับฝันหวาน 1. ทำ Blog จงเขียน เขียน เขียน ใครที่มีฝีมือในเรื่องของการเขียน เขียนนิยาย เขียนบทความต่างๆ คิดคอนเทนต์ดีๆ แคปชั่นดีๆ ตอนนี้คนสนใจมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำออนไลน์ เราสามารถที่จะเป็น content creator สามารถเป็นนักเขียน เขียน Blog เป็นนักเขียน หรือทำสิ่งต่างๆที่เรามีความสามารถ 2. พัฒนาสินค้าขายความเชี่ยวชาญ พัฒนาสินค้าของเราขึ้นมาจนมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง จนเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสินค้านั้นๆ ทำให้เราได้รับรายได้ แม้เราหลับคนก็ยังอยากได้สินค้าของเรา แล้วเอาไปใช้ 3. หารายได้จากลิขสิทธิ์ เมื่อเราพัฒนาสินค้าจนทำให้คนเกิดอยากนำไปใช้ เราจดลิขสิทธิ์ เราได้ค่าลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ 4. สร้างชุมชน ขายความเป็นสมาชิก เหมือนขายความเป็น FC ขาย community ต่างๆ การที่เป็นสมาชิกดึงดูดคนเข้ามาทำให้เราได้รับรายได้ได้ 5. ตั้งค่าตอบสนองอัตโนมัติ หรือตอบ auto ค่ะ 6. สร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ถ้าเรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าใครจะอยู่ในมุมไหนของโลก เห็นเว็บไซต์เรา แล้วอยากสั่งสินค้าหรืออยากได้สินค้านั้นๆ สามารถที่จะสั่งได้เลย แม้กระทั่งเราหลับรายได้ เราไม่หลับ เราสามารถสร้างรายได้ได้แม้กระทั่งเราหลับ 7. เป็นตัวกลางตัวแทนในการขายสินค้า การที่เราเป็นตัวแทนการขายสินค้าทำให้เราสร้างรายได้ 8. เรียนรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มเติม เมื่อเราเรียนรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มเติม ถ้าสมมติว่าถ้าเราหลับรายได้เราไม่หลับ เราสามารถสร้าง passive income ได้ 9. เปิดสอนคอร์สเรียนออนไลน์ เมื่อเราทำคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าใครจะมีเวลาตอนไหน เขาสามารถเข้าไปดู เขาสามารถซื้อคอร์สของเรา ทำให้เราสร้างรายได้ แม้กระทั่งเราหลับได้ 10. หารายได้จากการปล่อยเช่า อันนี้ก็เป็น passive income อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่แม้กระทั่งถ้าเราหลับเงินเราไม่หลับไปด้วย เราปล่อยค่าเช่าไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่างๆ ทำให้เราได้รับค่าเช่า 10 วิธีเพิ่มเงินในบัญชี แม้กระทั่งเราหลับมาสร้างเงินในบัญชีกันค่ะ มาสร้างเครื่องผลิตเงินกัน มี passive income กัน 10 เทคนิคดีๆ วิธีคิดดีๆ จาก Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money